ไม่น่าเชื่อบนยอดภูชี้ฟ้ามีออฟฟิศอะคุณลุงที่ถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย ดูทางเข้าออฟฟิศลุงโคตรเจ๋งเลย สวัสดีครับผมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่เอกอวดครับรายการพรีเมียมที่ไม่รู้กี่เดือนมีครั้งหนึ่งนะฮะอยู่ที่อารมณ์คนตัดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดเสร็จเมื่อไหร่ด้วยตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะฮะกำลังจะไปเชียงรายมาแต่เช้าเลยทำงานยังไม่ตื่นเช้าขนาดนี้โอ้โหจำไม่ได้เลยว่าครั้งล่าสุดที่ไปภาคเหนือเนี่ยไปเมื่อไหร่นะนอกจากกลับบ้านนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ เข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็หวังว่า จะไปดูทะเลหมอกยามเช้าซะหน่อยนะฮะไปดูพระอาทิตย์แสงแรกยามเช้าที่เชียงรายหน่อยนะฮะใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวไปเช็คอินก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันไป เรียบร้อยถึงแล้วท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้ต่อ ไปภูชี้ฟ้า รถตู้ออก บ่ายโมงครึ่ง นี่ บ่ายโมงยี่สิบ แล้ว <laughs> รีบอีกแล้วทันไหมวะเนี่ย ไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าลุย ไปบขส.เก่า อ๋อครับ ขอบคุณครับ ขั้นไหนครับหรือว่านี่ได้เลย ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับพี่ วันนี้ผมต้องขึ้นรถตู้แบบประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นิดๆครับ อ๋อ ได้ลุ้นน่าจะทันอยู่นะงั้น <laughs> แต่การบินเลทเป็นชั่วโมงเลย ผมก็กลัวยังไม่ทัน
จะเดินทางไปไหนครับ
ไปภูชี้ฟ้าครับ ประมาณ 15 นาทีเดี๋ยวลุ้นเอาน่าจะทันอยู่ มาทันเว้ย <laughs> เลท
ของน้องเบอร์อะไรคะ
อ่า
482 คนไปกลับ ไปอย่างเดียว
ไปอย่างเดียวครับ
400 400
ค่ารถก็ ขาละ200ไปกลับก็400 บาท
ซัมซุงน่าจะได้
เรียบร้อยถึงแล้ว บุหลัน อะไรวะภูชี้ฟ้า โหแค่ตอนนี้4 โมงกว่าเริ่มเย็นแล้วนะเนี่ยแล้วก็หน้าที่พักมีร้านข้าวด้วย มีป้ายภูชี้ฟ้าสูงจากระดับน้ำทะเล 1,600 กว่าเมตร เฮ้ยเย็นว่ะ วิวข้างทางโคตรสวยเลยแต่ว่า <laughs> นอนหลับตาแล้วเราจะอ้วกโค้งโคตรเยอะเลย เฮ้ย ไปเดี๋ยวไปติดต่อที่พักก่อนเช็คอินก่อน เฮ้ยเย็นว่ะ ข้างล่างโคตรร้อนเลยข้างบนเย็นแล้ว นี่ขนาดแค่กลางๆพฤศจิกาเนี่ย ถ้าแบบธันวามกราคงแบบว่า เย็นกว่านี้ ไปเช็คอินข้างบนก่อน เฮ้ยลืมไปด้วย ถังขยะเอาถังขยะไว้นี่ก่อน ไปอยู่ห้องพัก2 คืน เปิดไงวะเนี่ย อึ๊บ มาถึงที่แล้วเข้าไม่ได้ นี่2 คืน 1,760 บาท ก็ใช้ได้อยู่นะไม่ถือกับ เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากกำลังพอดีไปดูห้องน้ำหน่อย เป็นพัดลมไม่น่าจะต้องใช้แอร์มั้งอยู่ที่นี่ ก็ใช้ได้อยู่แล้วห้องน้ำโคตรใหญ่เลย นี่ เห็นเปล่าวะเนี่ย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยไม่มีตอนเช้าไม่รู้จะอาบน้ำยังไงนะ แล้วก็ใหญ่จริงห้องน้ำนี่แบบว่าโอ้โห ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ เครื่องทำน้ำอุ่นอย่างที่บอกขาดไม่ได้เลยมาที่นี่ไม่งั้นนี่ตอนเช้าไม่อาบน้ำขึ้นภูแน่นอน ห้องก็มองไปข้างนอกก็เห็นวิวอยู่ นะครับไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปเจอกันทีตอนเย็นหมูกระทะ จุ๊บๆ จ๊ะเอทุกคนตอนนี้ก็จริงๆกะจะออกมากินหมูกระทะตั้งแต่5 โมง6 โมงตั้งแต่หลังเข้าห้องพักแล้วแต่ว่าบังเอิญหลับเป็นตายเลยแล้วก็เพิ่งตื่นนะตื่นมาก็เกือบ2 ทุ่มแล้วก็เลยลองเดินลงมาดูแล้วก็ โคตรดีเลยเพราะว่าห้องพักเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งตรงข้ามกับถนนพอลงมาปุ๊บเจอร้านหมูกระทะเลยแล้วก็บรรยากาศโคตรชิลเลยอากาศเย็นๆริมถนนแบบนี้นะฮะแล้วก็ เมืองที่ เงียบๆแล้วกันก็สงบดีแล้วก็ไม่ถึงกับวุ่นวายมากนักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่ได้เยอะมาก ตอนที่เดือนที่มาเป็นเดือนพฤศจิกาอะไรเงี้ยนะมีทั้งฝั่งนู้นมีข้าวโพด เขาเรียกข้าวโพดอะไรอะข้าวโพดย่างนะมีโรตีก็กลางคืนก็ไม่ต้องกลัวหิวเลยเดินออกมาถ้ามาพักแถวๆแบบ ศูนย์นักท่องเที่ยวร่มฟ้าไทยอะไรสักอย่าง นะก็ ลองมาดูได้นะบรรยากาศโคตรดีเลย ไปกินหมูกระทะก่อน สวัสดีครับผมนะฮะแต่เช้าตรู่เลยประมาณตี 4กว่าๆเกือบตี 5ครับที่ บริเวณภูชี้ฟ้าครับด้านล่างนะฮะก็ ปกติไปทำงานยังไม่ตื่นเช้าขนาดนี้เลยนะครับแต่ว่าเพื่อพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะแสงแรกของวันนี้ก็เลยต้องตื่นเช้านิดนึงเดี๋ยวเรานั่งรถ ไปบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรตีนภูแล้วกันแล้วก็เดินขึ้นไปประมาณ 700-800 เมตรนะเพื่อไปชม ทะเลหมอกยามเช้านะฮะ ยังไม่ตื่นเลยตอนนี้ ไปลุย ถึงแล้วนะฮะเรียบร้อยบริเวณด้านล่างที่รถมาจอด เฮ้ย เสียงสั่นไปหมดเลยหนาว อันละเท่าไหร่ครับ
บอกละ20 บาท40 บาทครับ
เอาอัน20อันหนึ่งครับ
ได้เลย
แบงค์ร้อย ซื้อไปฉายก่อนอุปกรณ์ ก่อนขึ้น ขอบคุณครับ เดินขึ้นไป นานไหมครับ
760 เมตรครับ ประมาณ 20 นาที
ไป นี่ที่นี่ก็ ด้านล่างก็จะมีของขายด้วยนะฮะใครจะหิวก็จะเตรียมตุนเสบียงไว้ก็ได้แล้วก็ มีทั้งหมวกทั้งพ็อปต่างๆแล้วก็จะมีก่อนทางขึ้นก็จะมีคุณลุงขายไฟฉายแบบนี้นะอันละ20 บาทแล้วก็40 บาทเอาไว้ส่องทางเพราะตอนที่ขึ้นไปเนี่ย ค่อนข้างจะ ยังมืดอยู่นะครับส่วนใหญ่ที่เดินขึ้นไปก็ตั้งแต่แบบ ตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยแล้วก็ ท้องฟ้านะตอนขึ้นมาเนี่ยโหดาวโคตรชัดเลยเห็นทางช้างเผือกชัดมาก นะครับ โคตรสวยเลย นึกไม่ออกเลยนะว่าเห็นท้องฟ้า <laughs> ที่เห็นดาวเยอะขนาดนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่760 เมตรนะครับอย่างที่คุณลุงเมื่อกี้นี้บอก ขึ้นไปมีเซเว่นข้างบนนะครับ <laughs> อากาศดีแบบนี้ก็เดินได้เรื่อยๆนะดีที่ไม่ร้อนเย็นๆแบบนี้ก็ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะกล้องโกโปรมืดนิดนึง แต่ว่าที่เห็นชัดเลยก็คืออย่างที่บอกไปว่าดาวชัดมากวันนี้ โอ้โห ทางแอบชันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน มันอาจจะมืดไปสักหน่อยนะแต่ว่า เห็นยอด ภูชี้ฟ้าอยู่ไกลๆนะครับ ทางยิ่งขึ้นสูงก็ยิ่งชันขึ้นเรื่อยๆ เสียดายที่กล้องมันอาจจะโฟกัสไม่เห็น โคตรสวยเลย
แสงทองส่องหน้าผา ใจที่อ่อนล้า กลับมาตื่นอีกคน ปล่อยฝันไปกับฟ้าคราม ไปกับสายลม โลกยังแสนงดงาม
ตอนนี้อยู่บนภูชี้ฟ้าเรียบร้อยนะหลังจากที่เดินขึ้นมาตั้งแต่ ตี 5กว่าๆมืดเลยต้องนั่งรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นก็ประมาณ กี่โมงเนี่ยเกือบ7 โมงประมาณ6 โมงครึ่งนะนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ สวยมากนะฮะคุ้มจริงๆที่ขึ้นมานะครับก็เพลินมากๆถ่ายรูปแต่ละคนก็หยิบกล้องมาถ่ายอะไรเงี้ยก็ เป็นภาพที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะถ้ามีโอกาสก็อยากแนะนำเหมือนกัน สวยมากนะครับผมโดยเฉพาะที่ ทะเลหมอกนะฮะก็มาทำงานในทุกๆหน้าหนาวต้อนรับนักท่องเที่ยวถือว่า สวยงามจริงตั้งแต่ตอนขึ้นมาแล้วตั้งแต่พระอาทิตย์ไม่ขึ้นมาก็มีดาวเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยแต่พอทะเลหมอกเริ่มมาปุ๊บแสงแดดเริ่มขึ้นก็ เป็นภาพที่คุ้มจริงๆครับนะฮะก็แนะนำให้มาแล้วกัน ไป ถ่ายรูปต่อ ขึ้นมาข้างบนนะครับบางทีตรงยอดก็มี พี่ๆเขามือโปร <laughs> รับถ่ายรูปด่วนนะฮะก็จะให้แบบชัดมากแล้วก็เราถ่ายเองเนี่ยยังไงก็มืดอยู่ดีเพราะมันย้อนแสงนะถ่ายไม่เป็นด้วยแล้วก็ ถ่ายแล้วรับได้เลยเห็นในภาพว่าก็สวยดีก็จะลองให้เขาถ่ายหน่อยใบหนึ่งก็50 บาทก็ไม่ถือว่า ก็ไม่ได้แพงอะไรนะฮะก็ ลองดูหน่อยเผื่อจะได้รูปที่แบบว่าไปเก็บไว้เป็นที่ระทึกหน่อยไป
ถ่ายรูปด่วนใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ พอ คนเดียวนะ หนึ่งสองสาม กดไลค์อีกพันหนึ่ง สุดยอด ขึ้นตัวสวยมาก หนึ่งสอง สามสี่ ดูสิ
ไปครับเดี๋ยวพาไปดู ออฟฟิศคุณลุง ไม่น่าเชื่อบนยอดภูชี้ฟ้ามีออฟฟิศอ่ะคุณลุงนี่ถ่ายรูปเมื่อกี้เนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อนะถอดเสื้ออากาศเริ่มร้อนแล้ว โอ้โห ดูทางเข้าออฟฟิศลุงโคตรเจ๋งเลย โอ้โหสุดยอด
<laughs> ทำไปนี้
นี่ โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยลุง นี่ exclusive เลยเนี่ย อันนี้คือ
ครับ
สุดยอดเลย
สุดยอด
แล้วก็อันนี้คือใช้แบตแบบว่าบ้านๆเลยนะ
ใช้แบตเตอรี่ครับ
อ๋ออันนี้ปกติที่ลุงเข้ามานี่คือลุงเข้ามาปริ้นเหรอครับหรือว่า
ปิ้นเลย
อ๋อ
ใส่
จะได้ไม่ต้องขึ้นลงแบกของขึ้นลงใช่ไหม
มิน ไม่ได้ครับไม่ก็อันนี้ฝนตกก็รับรู้ได้
อ๋อ อ๋อเผื่อฝนตก
ไม่ ใช่ ก็ใช้แบตเตอรี่ใหญ่
เฮ้ยโอ้โห
ไม่ต้อง
อืม
ติดตัวของน้องมาแบตเตอรี่น้อยติดตัวได้
โคตรเจ๋งเลยแล้วผมถามนิดนึงลุงถ่ายรูปที่นี่มานานยังครับ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วแล้วคุณลุงมีความรู้ทางด้านถ่ายรูปมาก่อนไหมหรือว่ามาก็ลองถ่ายอ่ะ
45 แต่เราก็ลองถ่ายเราก็ชอบเรื่องนี้นะผมชอบเรื่องนี้ผมก็เรื่องนี้
อ๋อ อืม
ถ้าคนไม่ชอบมาเรื่องไม่เป็น
อืม
เราชอบ
ถ่ายแล้วก็
ฝึก
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เพื่อค่อยเป็นค่อยไป
อ๋อ
ศึกษากันเองแหละไม่ได้
ครับ
ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ
ไปเรียน
ครับผมครับ
ฝีมือใช่ไหมแต่สวยอยู่นะรูปเมื่อกี้นี้
ครับผม ครับ
แล้วแบบพวกนี้ก็คือซื้อเข้าไปซื้อมาจากในเมือง
กับ ที่เชียงราย
โอ้ที่เชียงราย
ครับครับที่เซ็นทรัลที่เชียงรายนะครับ ต้องไปไกลไกลเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ไปทั้งวันทั้งวันเลย
แล้วคราวนี้ถ้าสมมติว่าหน้าที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมาคุณลุงก็ไม่ได้ขึ้นมาเหรอครับ
มาทุกวันถ้าไม่มีงาน
มาทุกวันเหมือนกัน
นักท่องเที่ยวก็มาทุกวัน
มาทุกวันเหมือนกัน
ถ้าเราไม่มีงานเราก็มาทุกวัน
อ๋อ
ฝนตกเขาก็มาเหมือนกัน
เอาเหรอฝนตกนี่สวยไหมถ่ายรูป
ครับผม สวยอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวชาติจะให้ดูนะเป็นเวลาหัวตก เป็นแบบนี้
มันก็จะมีหมอกหลังฝนตกใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวชาติจะให้ดูนะ
โอ้โหไม่คิดว่าบนยอด ภูสูงขนาดนี้
ครับ นี่สวย
โอ้โหนี่ท่าแบบว่า <laughs> บัลเล่ต์ด้วย
ครับ
นะฮะโอเคโหสุดยอดเลยครับลุง
ครับผมครับ
ไหนๆก็อันนี้เดี๋ยวอุดหนุนอีกสักภาพสองภาพก่อนกลับ
ครับผม ครับผมถ้าหัวสิงโตก็ได้
ไปครับลุยเลย ได้ครับ โหสุดยอดเลยไปก่อนกลับจริงๆจะกลับแล้วแหละนะฮะแต่ว่า โคตรเฟี้ยวเลยเดี๋ยวเอาตรงไหนก่อนลุง
เอาหัวที่ป้ายไม่เอามาถ้าเอาป้ายก็เอาป้ายพันหนึ่งเอาหัวสิงโตพันหนึ่งก็ได้
ไปนู่นก่อนไหมนี่
เอาหนูก่อนก็ได้
นี่
เลื่อนไปหนึ่ง
นี่ได้แล้วรูป ทำไปทำมาโดนไป3รูป
ครับ
แต่สวยจริงทะเลหมอกชัดมาก
ชัดเขียวเลย
ดูรูปไหนก็สวยเนาะ
ไม่กี่นาทีได้เลย นี่แบบนี้
รู้แต่
เหลืออีกรูปหนึ่งใช่ไหมครับ
ลูกกระไร
<laughs> นี่ให้ดูนี่ ที่ไหนก็ติดคนไปหมด
ติดคนหมดไม่กี่ไม่ได้
ช่วงนี้กำลังดีนะคนไม่เยอะเกิน
ช่วงนี้ถ้าไม่กี่แบบนี้สวยมาก
ก็ใบละ50 บาท
ครับ
ใบละ50
ขอบคุณมากครับ
ต้องสีเหรอ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
เรียบร้อย